ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ข้าอยากปลดผนึก อะไรถูกตัดขาดแล้ว หากถนนถูกตัดขาดเช่นนั้นประชาชนของเผ่าหยกก็ไม่ใช่ว่ามีอันตรายแล้วหรือ พวกเขาล้วนเป็นประชาชนคนธรรมดาที่อ่อนแอ กู้ชูหนวนยืนขึ้นกล่าวด้วยเสียงอันหนักแน่นว่ารู้หรือไม่ว่าเผ่าเทียนเฟิ่นมากันกี่คน มากมายขอรับ ในนั้นมีสุดยอดผู้อาวุโสสี่คนทั้งยังมีผู้อาวุโสและลูกศิษย์อีกมากมายสุดยอดผู้อาวุโสทั้งสี่คนนั่นล้วนเป็นยอดฝีมือขั้นสูงสุดระดับหกขอรับ แต่พวกเขาตรงนี้มีเพียงสุดยอดผู้อาวุโสและผู้อาวุโสใหญ่ที่เป็นขั้นสูงสุดระดับหกผู้อาวุโสใหญ่บาดเจ็บสาหัสไม่มีความสามารถอะไรให้สู้รบได้อีกแล้ว ในเมื่อมาแล้ว เช่นนั้นพวกเราก็ปิดประตูตีแมวให้พวกเขาทั้งหมดอยู่ที่นี่สหัวหน้าเผ่าข้าน้อยขอต่อสู้เป็นแนวหน้าไปพบปะเกลามือกับพวกเขาขอรับ สู้แน่นอนว่าต้องสู้อยู่แล้วแต่ศัตรูแข็งแกร่งเราอ่อนแอในเผ่าก็มีประชาชนคนธรรมดาอีกมากมายขนาดนั้นดันทุรังต่อสู้ไม่ได้เป็นแน่ ทุกคนฟังคำสั่งการต่อไปของกู้ชูหนวนอย่างละเอียด กู้ชูหนวนกวาดตามองทุกคนที่อยู่ตรงนั้นแวบหนึ่งหลังจากที่ทำความเข้าใจกับกำลังคนของเผ่าเทียนเฟิน รวมทั้งตำแหน่งในทุกๆที่อย่างละเอียดก็สาธิตและออกคำสั่งบนถาดทรายทีละอย่าง เผ่าเทียนเฟินตัดหัวและท้ายของพวกเราออกจากกัน แล้วทำไมพวกเราถึงไม่ใช้วิธีการของพวกเขาเพื่อมาจัดการกับพวกเขาสละไม่ใช่ว่าตรงนี้มีค่ายกลอยู่หรือให้แนวหน้าของเผ่าเทียนเฟินเข้าไปก่อนแล้วจึงตัดพวกเขาออกจากกันตรงนี้จากนั้นก็เริ่มตีอกฆ่าศึกคนที่อยู่ด้านหลังจากตรงนี้และตรงนี้ เผ่าเทียนเฟินส่งยอดฝีมือจำนวนมากมายขนาดนี้มาโจมตีเผ่าหยกทำลายม่านอาคมของเผ่าหยกอย่างต่อเนื่องหลายชั้นคนที่เป็นแนวหน้าจะต้องเป็นยอดฝีมือแน่หากข้าเดาไม่ผิดอย่างน้อยแนวหน้าต้องมีสุดยอดผู้อาวุโสของเผ่าเทียนเฟินสามคนขั้นสูงสุดระดับหกสามคน พวกเราคิดจะฆ่าพวกเขามีความยากสูงเกินไป ดังนั้นพวกเราจะไม่ฆ่าเพียงแต่จะปิดล้อมเขาไว้เท่านั้นพยายามถ่วงเวลาให้ได้มากที่สุด คนที่สกัดกั้นอยู่ด้านหลังจะต้องจัดเตรียมยอดฝีมือไว้ผู้หนึ่งเป็นแน่ หากไม่เหนือความคาดหมายก็คือหนึ่งในสี่ของสุดยอดผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสี่ พวกเราทำให้ทั้งหมดแตกเป็นหน่วยย่อย ใช้ประโยชน์ค่ายกลตีให้กองทัพด้านหลังของพวกเขาแตกกระเจิงรวมพลังโจมตีไปที่เป้าหมายเดียว ทำให้สุดยอดผู้อาวุโสที่อยู่ด้านหลังนั่นล้มลงแล้วค่อยวนกลับมาสู้กับเหล่าผู้อาวุโสตรงกลางอีกครั้ง กู้ชูหนวนยืนอยู่ข้างถาดทรายออกสำคำสั่งทีละคำสั่งพลังอำนาจของผู้นำที่แข็งแกร่งปรากฏออกมาจากตัวของนาง สุดยอดผู้อาวุโสและผู้อาวุโสใหญ่รู้สึกปลื้มมอกปลื้มใจเป็นอย่างยิ่ง แม้ว่านางจะสูญเสียความทรงจำแต่ก็ยังคงเป็นหัวหน้าเผ่าที่มีความสามารถในทุกด้านของพวกเขา ราศีที่ไม่เกรงกลัวต่ออันตรายที่กำลังจะมาถึงเช่นนี้ช่างทำให้คนรู้สึกละอายใจที่ตัวเองไม่อาจจะเปรียบเทียบจริงๆผู้อาวุโสห้ากล่าวแล้วพวกเราต้องใช้ค่ายกลอะไรล่ะ กู้ชูหน่วนกวักมือให้พวกเขาเงี่ยหูเข้าไปใกล้ๆผู้อาวุโสทั้งหลายล้วนเอียงหูเข้าไปใกล้ๆแล้วแม้แต่สุดยอดผู้อาวุโสก็ทำตามอย่างอดไม่ได้ ผู้อาวุโสรองก็อยากจะเอียงหูเข้าไปแต่ถูกทุกคนจ้องเขม็งใส่สุดท้ายก็จากไปอย่างห่อเหี่ยวหลังจากที่มองดูทุกคนฟังกู้ชูหน่วนกระซิบกระซาบด้วยความน้อยใจจบแต่ละคนก็เผยมีสีหน้าท่าทีตกตะลึงและเลื่อมใสออกมา เขายังเห็นรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ที่มุมปากของกู้ชูหน่วนอีกด้วย ก็ไม่รู้ว่าพวกเขาคิดวิธีอะไรเพื่อจัดการกับคนของเผ่าเทียนเฟินกันแน่ ข้าน้อยรับคำสั่ง จะรีบไปจัดการตามคำสั่งของหัวหน้าเผ่าเดี๋ยวนี้ พริบตาเดียวบรรดาผู้อาวุโสที่อยู่กันอย่างหนาแน่นเมื่อครู่ก็จากไปในชั่วพริบตาเหลือเพียงผู้อาวุโสรองและกู้ชูหน่วนสองคนเท่านั้น ผู้อาวุโสรองค่อนข้างทำอะไรไม่ถูก ไม่รู้ว่าตัวเองควรจะถอยไปหรืออยู่ต่อ หัวหน้าเผ่าสุดยอดผู้อาวุโสข้า ให้โอกาสท่านทำคุณไถ่โทษอย่างหนึ่งจัดการผู้อาวุโสทั้งสามคนของเผ่าเทียนเฟินสะท่านก็จะชดเชยความผิดได้กู้ชูหน่วนกล่าว ผู้อาวุโสรองดีใจทันทีจริงหรือ อืม ได้แม้ว่าจะสู้ตายด้วยชีวิตข้าก็จะจัดการตาแก่บ้าสามคนนั้นของเผ่าเทียนเฟินให้ได้ ผู้อาวุโสรองกัดฟันกำหมัดแน่นแล้วจากไปด้วยความรวดเร็ว หลังจากรอให้เขาจากไปแล้วสุดยอดผู้อาวุโสใหญ่ก็ถอนหายใจทั้งที่เจ้ารู้ว่าเขาถูกหลอกใช้ทำไมยังให้เขาจากไปอีก ไม่ปล่อยสายเบ็ดให้ยาวแล้วจะตกปลาได้ยังไง สุดยอดผู้อาวุโสใหญ่หัวเราะทันทีเจ้าตัวแสบจอมเจ้าเล่ห์นี่ สุดยอดผู้อาวุโสข้าอยากเปิดผนึกฟื้นฟูวิทยายุทธท่านช่วยข้าได้หรือไม่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่เจ็ดร้อยเก้าสิบสองสงครามใหญ่ ไม่ได้ สุดยอดผู้อาวุโสปฏิเสธไปตรงๆโดยไม่แม้แต่จะคิด ตอนนั้นเพื่อช่วยเจ้าผนึกคำสาปโลหิตไว้ได้สละชีวิตสุดยอดผู้อาวุโสไปห้าคนเต็มๆผนึกของเจ้าไม่ใช่ว่าจะได้มาง่ายๆจะเปิดออกโดยง่ายดายไม่ได้ เผ่าหยกกำลังเผชิญกับหายนะครั้งใหญ่ข้าในฐานะหัวหน้าเผ่ามีภาระหน้าที่ต้องป้องกันลมฝนให้แก่ราษฎรในเผ่า คำพูดของกู้ชูหนวนเปลี่ยนไปสีหน้าก็แฝงด้วยความโศกเศร้าเล็กน้อย ยิ่งไปกว่านั้น ท่านไม่ได้บอกว่าข้าคือมุกมังกรเม็ดที่แปดหรือไงจะหลอมรวมมุกมังกรเพื่อแก้คำสาปโลหิตให้ได้ ก็จำเป็นต้องเลือดหัวใจทั้งหมดของข้าไม่ใช่หรือ ในเมื่อจุดจบได้กำหนดไว้ล่วงหน้าแล้ว ก็รีบเปิดผนึกให้เร็วที่สุดจะดีสักกว่ายังจะสามารถทำประโยชน์เพื่อเผ่าหยกได้มากหน่อยและทำประโยชน์เพื่อคนใต้หล้าได้มากขึ้นอีกหน่อยด้วย เหมือนสุดยอดผู้อาวุโสจะคาดเดาการเลือกของนางได้ล่วงหน้าแล้วเขาถอนใจอย่างจนปัญญาส่ายหัวเบาๆก็ยังไม่ได้ผนึกไม่สามารถเปิดได้เผ่าหยกยังไม่ถึงก้าวสุดท้ายอย่าได้ท้อถอย เขาเข้าฌานมานานหลายปีดีดักศึกษามาตลอดว่าหลังจากที่อาหนวนอุทิศเลือดหัวใจทั้งหมดแล้วจะสามารถรักษาชีวิตของนางได้อย่างไร แม้ว่าจะศึกษาออกมาไม่ได้ แต่เขากลับศึกษาวิธีที่จะรักษาจิตวิญญาณของนางไว้ชั่วคราวได้แล้ว บางทีหลังจากที่อาหนวนน้อยของเขาอุทิศเลือดหัวใจแล้วเพียงแค่จิตวิญญาณไม่ดับก็อาจจะมีโอกาสมีชีวิตอีกครั้งได้เขาจะทำใจเปิดผนึกให้นางได้อย่างไร กู้ชูหนวนขมวดคิ้วท่านทำเช่นนี้ทำไมแม้ว่าจะถ่วงเวลาได้ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้แล้ว บางทีข้าอาจจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ แต่ข้าจะใช้วิธีการของตัวเองมาปกป้องเผ่าหยกปกป้องเจ้าสุดยอดผู้อาวุโสจ้องมองกู้ชูหนวนอย่างแน่วแน่ใบหน้าเหี่ยวเหี่ยวนั่นประยิ้มออกมา เพื่อนางแล้วการสละชีวิตของตัวเขาเองเพื่อปกป้องวิญญาณของนางให้ปลอดภัยก็คุ้มค่าแล้ว เพียงแต่ เขาต้องพยายามคิดวิธีทำให้วิญญาณเกิดใหม่ให้ได้โดยเร็วที่สุด เมื่อเห็นว่าไม่สามารถหารือกับสุดยอดผู้อาวุโสได้อีกกู้ชูหนวนจึงถือโอกาสจากไปไม่อยากเสียเวลากับเขาอีกต่อไปแล้ว ตาเฒ่าตาแก่หนังเหนียวไม่ยอมตายของเผ่าเทียนเฟินที่สกัดกั้นอยู่ด้านหลังนั่นมอบให้ท่านแล้ว ท่านอย่าบอกข้าเชียวว่าเพียงแค่ตาแก่ของเผ่าเทียนเฟินตัวเล็กๆผู้หนึ่งท่านก็รับมือไม่ได้น่า สุดยอดผู้อาวุโสเผลอหัวเราะออกมาแล้ว ยายหนูนี่คิดว่าเขาเซียนเกินไปหรือไม่ ศักยภาพของเขาและพวกเขาไม่ด้างกันหากต้องจัดการเขาทิ้งไปจริงๆตัวเองก็ต้องหนังหลุดไปชั้นหนึ่งแล้ว วางใจเถอะรับรองว่าจะไม่ทำให้เจ้าผิดหวัง เผ่าเทียนเฟินและเผ่าหยกเริ่มทำสงครามใหญ่อย่างเป็นทางการ กู้ชูหนวนสองมือไขว้หลังยืนอยู่ที่ถาดทรายฟังคนรับใช้ทีละคนรายงานสถานการณ์สงคราม เรียนหัวหน้าเผ่าผู้อาวุโสหกทำตามคำสั่งของท่านให้ประชาชนในเผ่ารวมตัวกันล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วทั้งหมดกำลังรออยู่ที่ปากทางลับและชั่วขณะนี้เผ่าเทียนเฟินก็ยังไม่ได้พบเห็นเหล่าประชาชนขอรับ รายงานสุดยอดผู้อาวุโสได้บีบให้ตาแก่มตะของเผ่าเทียนเฟินที่สกัดกั้นอยู่ด้านหลังเข้าไปในค่ายกลแห่งความตายแล้วฝืนบังคับให้ตาแก่อมตะของเผ่าเทียนเฟินผู้นั้นสิ้นแรงจนตายแล้วขอรับ ฟืด ผู้อาวุโสหลายคนในห้องประชุมต่างตกตะลึงแล้ว เพิ่งจะผ่านไปนานเพียงใดสุดยอดผู้อาวุโสก็จัดการขั้นสูงสุดระดับหกของเผ่าเทียนเฟินได้คนหนึ่งแล้วหรือ ความเร็วเช่นนี้จะเร็วเกินไปแล้วหรือไม่ ผู้อาวุโสไปเชากล่าวค่ายกลแห่งความตายเป็นค่ายกลปลิดชีพโบราณค่ายกลหนึ่งของเผ่าหยกแม้ว่าจะเป็นระดับเจ็ดเข้าไปเพียงแค่ไม่ระวังก็อาจจะนองเลือดได้ สุดยอดผู้อาวุโสได้เปรียบด้วยโอกาสภูมิประเทศและความสามัคคี ดังนั้นจึงสามารถชนะได้ในเวลาอันสั้นขนาดนี้สินะ กู้ชูหนวนกล่าวสุดยอดผู้อาวุโสเป็นอย่างไรบ้าง ตอบหัวหน้าเผ่าสุดยอดผู้อาวุโสไม่ได้เป็นอะไรมาก จากที่ท่านรับสั่งให้จงใจแยกตาแก่อมตะที่เป็นผู้นำทั้งสามของเผ่าเทียนเฟินออกจากกัน และไล่โจมตีให้พ่ายไปทีละคน รายงาน ในการสกัดกั้นโจมตีเผ่าเทียนเฟินและคนอื่นๆของผู้อาวุโสรองล้มเหลวแล้วขอรับทั้งยังได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกด้วยบรรดาพี่น้องก็บาดเจ็บล้มตายกันอย่างน่าอนาถมาก ยังดีที่ผู้อาวุโสใหญ่และคนอื่นๆเข้าช่วยได้ทันการแต่ผู้อาวุโสใหญ่และคนอื่นๆก็ถูกคนของเผ่าเทียนเฟินรุมล้อมไว้แล้วขอรับสถานการณ์ไม่ค่อยดีนัก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่เจ็ดร้อยเก้าสิบสามไส้ศึก รายงานผู้อาวุโสใหญ่และคนอื่นๆได้พบกับกองกำลังหลักของเผ่าเทียนเฟิน ตอนนี้ถูกอบล้อมโจมตีทั้งสี่ทิศแล้วขอกองหนุนด้วยขอรับ ไปเฉาและคนอื่นๆตกตะลึง ผู้อาวุโสใหญ่ถูกล้อมแล้ว ไม่ใช่ว่าพวกเขาไปล้อมโจมตีคนอื่นเขาหรือ ทำไมถึงถูกอบล้อมกลับได้ หัวหน้าเผ่าข้าน้อยขอออกศึก เข้าช่วยเหลือผู้อาวุโสใหญ่ขอรับ ข้าน้อยก็ขอออกศึกเพื่อเป็นกองหนุนช่วยเหลือผู้อาวุโสใหญ่ขอรับ คนในห้องประชุมต่างพากันของคำสั่งคนรับใช้มารายงานอีกสองครั้งผู้อาวุโสใหญ่ตกอยู่ในอันตรายได้โปรดส่งทหารเข้าช่วยเหลือสนับสนุนทันทีทว่ากู้ชูหนวนเพียงแค่เอามือไขว้หลังเท่านั้นจับจ้องที่ถาดทรายอยู่ตลอดและไม่รู้ว่านางได้ยินหรือไม่กันแน่ หัวหน้าเผ่า ทุกคนเปล่งเสียงดังขึ้นดูเหมือนว่ากู้ชูหนวนเพิ่งจะมีปฏิกิริยาขึ้นมาได้แต่นางเพียงแค่นั่งลงบนที่นั่งหลักหยิบแก้วชาด้านข้างขึ้นจิบชาเบาๆคำหนึ่งแล้วดื่มด้วยความสุนทรีมาก ทุกคนร้อนใจเหมือนดั่งไฟลนก้นแล้วแต่นางกลับนิ่งเฉยไม่ไหวติง ผู้อาวุโสบางคนดูจนแทบจะโมโหออกมาแล้ว แล้วในขณะนี้คนรับใช้ผู้หนึ่งก็มารายงานด้วยความรีบร้อนจิตใจของบรรดาผู้อาวุโสตึงเครียดจนแทบจะเต้นออกมาข้างนอกแล้วเพราะกลัวว่าจะได้ยินข่าวไม่ดีของผู้อาวุโสใหญ่ รายงาน พวกผู้อาวุโสใหญ่หลอกล่อกองกำลังทหารหลักของเผ่าเทียนเฟินไปถึงหุบเขาผีเสื้อสังหารแล้ว กองกำลังหลักของเผ่าเทียนเฟินถูกกักอยู่ที่หุบเขาผีเสื้อสังหารออกมาไม่ได้ได้รับความเสียหายอย่างสาหัสขอรับ ฟืด เหล่าบรรดาผู้อาวุโสเพิ่งจะตระหนักรู้ได้ในภายหลัง ที่ผู้อาวุโสใหญ่แซงทำเป็นพ่ายแพ้เพื่อเป็นการง่ายที่จะล่อศัตรูไปที่หุบเขาผีเสื้อสังหาร หุบเขาผีเสื้อสังหารสถานที่แห่งนั้นคนเผ่าหยกของพวกเขาล้วนไม่กล้าเข้าไปกองกำลังหลักเผ่าเทียนเฟินเคลื่อนเข้าเป้าแม้ว่าทั้งกองทัพจะไม่ได้พ่ายแพ้ยับเยินก็ต้องโดนถลกหนังไปชั้นหนึ่ง ตอนนี้สิ่งที่จัดการยากที่สุดก็คือขั้นสูงสุดระดับหกสามท่านนั้นของเผ่าเทียนเฟิน เพียงแค่จัดการพวกเขาให้อยู่หมัดได้ก็กำจัดอันตรายของเผ่าหยกไปได้แล้ว รายงาน ผู้อาวุโสให้จับไส้ศึกได้คนหนึ่งขอรับส่งไปที่ห้องโถงพิจารณาคดีแล้วขอรับ ไส้ศึก เผ่าหยกเป็นหนึ่งเดียวกันมาตลอด จะมีไส้ศึกได้อย่างไรผู้อาวุโสทุกคนส่งเสียงอื้ออึง เรียนหัวหน้าเผ่าจากการตรวจสอบขณะที่มีการแย่งชิงมุกมังกรเม็ดที่เจ็ดในครั้งนี้เผ่าหยกของพวกเราส่งคนออกไปเป็นกำลังเสริมได้เผชิญกับการซุ่มโจมตีระหว่างทางเสี่ยยวอเออจือของเผ่าหยกได้สละชีวิตไปแล้วและถูกคนของเผ่าเทียนเฟินแปลงโฉมปะปนเข้ามาแทนที่พวกเขาจงใจจะให้ผู้อาวุโสใหญ่และคนอื่นๆโดนกักขังจนตาย ยังดีที่ผู้อาวุโสใหญ่ได้รับคำสั่งของหัวหน้าเผ่า ใช้แผนซ้อนแผนขอรับ แปลงโฉมปะปนเข้ามา แม้ว่าจะมีวิชาแปลงโฉมก็ปะปนเข้ามาในเผ่าหยกได้ยาก น่าจะเป็นเพราะครั้งนี้ทุกคนล้วนให้ความสำคัญจดจ่ออยู่กับมุกมังกรเม็ดที่เจ็ดบวกกับการที่เผ่าหยกได้รับบาดเจ็บล้มตายไปอย่างสาหัส จึงได้มองข้ามจุดนี้ไปดังนั้นจึงทำให้คนของเผ่าเทียนเฟิ่นฉวยโอกาสนี้ได้สินะ ผู้อาวุโสไปเฉามีความไม่สบายใจอยู่รางๆพวกเราสามารถจับไส้ศึกได้คนหนึ่งยังจะมีคนที่สองอีกหรือไม่หรือคนที่สามล่ะ อาจจะเป็นไปได้กู้ชูหนวนกล่าว ไปเฉากล่าวด้วยความร้อนใจพวกเจ้าสองสามคนรีบไปตรวจสอบเดี๋ยวนี้จำต้องหาไส้ศึกทั้งหมดของเผ่าหยกออกมาให้ได้ ขอรับ รายงานสุดยอดผู้อาวุโสได้แยกตาแก่อมตะทั้งสามของเผ่าเทียนเฟิ่นไปขังแยกกันไว้แล้ว ตอนนี้กำลังต่อสู้กับสุดยอดผู้อาวุโสเฉินพั่วอย่างดุเดือดขอรับ สุดยอดผู้อาวุโสอยู่เย่และอันเฮยของเผ่าเทียนเฟิ่นล่ะ คนหนึ่งติดอยู่ในค่ายกลซ้อนค่ายกลอีกคนติดอยู่ในหุบเขาร้าง มือที่ข้อต่อเห็นได้ชัดของกู้ชูหนวนแงหน้าโต๊ะเป็นทีทีดวงตาเปล่งประกายโชติช่วงคู่นั้นมีความกังวลอยู่รางๆแม้ว่าสุดยอดผู้อาวุโสจะสามารถฆ่าเสวียพวกของเผ่าเทียนเฟิ่นได้ โดยพื้นฐานก็ไม่มีแรงความสามารถจะสู้ต่อไปได้อีกอยู่เย่และอันเฮยที่เหลืออยู่พวกเราทำได้เพียงรับมือด้วยตัวเองแล้ว ผู้อาวุโสทุกคนต่างนิ่งเงียบ สุดยอดผู้อาวุโสของพวกเขาก็แค่ขั้นสูงสุดระดับหกพอที่จะสามารถจัดการคนที่ระดับเดียวกับเขาได้คิดว่าก็คงสิ้นแรงแล้ว จัดการต่ออีกคนจะเป็นเรื่องง่ายดายได้อย่างไรแม้ว่าจะชนะก็ไม่มีแรงสามารถจะสู้ได้อีกแล้วจริงๆสงครามใหญ่ขั้นสูงสุดประเภทนี้ไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาจะสามารถแทรกแซงได้ เพียงแต่ว่าขั้นสูงสุดระดับหกอีกสองคนที่เหลืออยู่นั้นพวกเราจะรับมืออย่างไร ขณะที่แย่งชิงมุกมังกรเม็ดที่เจ็ดพวกเขาทั้งหมดก็ได้รับบาดเจ็บกันไม่มากก็น้อยแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่สุดยอดผู้อาวุโสอันเฮย ถือโอกาสตอนที่กองกำลังหลักและเทาเถียวหานของเผ่าเทียนเฟินถูกกักขังท่านท่านและท่านด้วย พวกท่านรีบไปเคลื่อนพลมานกลุ่มหนึ่งออกมาเดี๋ยวนี้ นำประชาชนของเผ่าที่ออกไปด้วยทางลับที่เร็วที่สุด พลมาน พลมานจะถูกเคลื่อนออกมาก็ต่อเมื่อเผ่าหยกต้องเผชิญหน้ากับความเป็นความตายไม่เช่นนั้นจะไม่ถูกเคลื่อนออกมาง่ายๆตอนนี้เห็นได้ชัดว่าพวกเขาได้เปรียบ ทำไมยังต้องเคลื่อนพลมานออกมาอีก กู้ชูหนวนกล่าวช้าๆประโยคหนึ่งสนามรบเปลี่ยนแปลงได้มากมายหลากหลายในชั่วพริบตาจะไม่คิดหาทางหนีทีไล่อื่นไว้ให้มากหน่อยได้อย่างไร ผู้ที่ถูกเรียกชื่อไม่กี่คนนั้นเข้าใจรีบไปดำเนินการทันที พวกเขาจากไปได้ไม่นานคนรับใช้ผู้หนึ่งก็มารายงานด้วยความรีบร้อน รายงานในกองกำลังหลักของเผ่าเทียนเฟินมียอดฝีมือขั้นสูงสุดระดับหกแฝงตัวอยู่หนึ่งคนเขาทะลวงผ่านที่คุมขังของหุบเขาผีเสื้อสังหารหนีออกมาแล้วผู้อาวุโสใหญ่ผู้อาวุโสรองกำลังไล่ตามเขาขอรับ ขั้นสูงสุดระดับหกอีกคนแล้ว เผ่าเทียนเฟินมีขั้นสูงสุดระดับหกมากมายเพียงใดกันแน่ เป็นสุดยอดผู้อาวุโสของเผ่าเทียนเฟินหรือ น่าจะไม่ใช่ขอรับดูแล้วอายุไม่มาก ไม่ใช่สุดยอดผู้อาวุโส หรือจะเป็นเพียงผู้อาวุโสธรรมดาของเผ่าเทียนเฟินเช่นนั้นหรือ ศักยภาพของผู้อาวุโสธรรมดาก็ถึงขั้นขั้นสูงสุดระดับหกได้นี่จะต้องน่ากลัวมากเพียงใดกัน รายงานสุดยอดผู้อาวุโสอันเฮยของเผ่าเทียนเฟินได้บุกฝ่าพันธนาการหลุดพ้นจากหุบเขาร้างแล้วกำลังมุ่งหน้าไปทางเส้นทางลับขอรับผู้อาวุโสแปดและคนอื่นๆนำทุกคนไปถ่วงเวลาพวกเขาเข้าไว้แล้ว แต่เกรงว่าจะหยุดพวกเขาไม่ได้แล้วขอรับ ไปชาวตกตะลึง นี่เทียบเท่ากับการมีขั้นสูงสุดระดับหกสองคนพลัดหลงอยู่ในเผ่าของพวกเขาเชียวนะ แม้ว่าผู้อาวุโสใหญ่และคนอื่นคนอื่นจะถ่วงรั้งไว้คนหนึ่งแล้วแต่ก็ยังมีอีกคนหนึ่งที่ไม่มีผู้ใดถ่วงรั้งไว้ ศักยภาพของขั้นสูงสุดระดับหกคิดจะทำลายเผ่าหยกในชั่วพริบตาเดิมทีก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไร ไปเฉาท่านพาคนอื่นๆเดินไปทางลับด้วยเส้นทางลัดที่อยู่ใกล้ที่สุดโดยเร็วอพยพคนในเผ่าออกไปด้วยเวลาอันรวดเร็วที่สุด แล้วสุดยอดผู้อาวุโสอันเฮยล่ะจะทำอย่างไร ข้าจะไปจัดการเขา จัดการจัดการอย่างไรอาหนวน ตอนนี้เจ้าเป็นเพียงขั้นต้นระดับสี่ขั้นต้นระดับสี่ยังห่างจากขั้นสูงสุดระดับหกอยู่ไกลมากเชียวนะ ข้าว่าเจ้าไปอพยพคนจะดีสักกว่าพวกสุนัขของเผ่าเทียนเฟินเหล่านั้นมอบให้ข้าไปจัดการเถอะ นี่คือคำสั่งดำเนินการเดี๋ยวนี้ เสียงของกู้ชูหนวนเฉียบขาดน้ำเสียงแข็งกร้าวไม่อนุญาตให้สงสัย ไปเฉาทำได้เพียงกระทืบเท้าแล้วมุ่งหน้าไปทางลับด้วยความเร็วเป็นที่สุด ห้องประชุมอันกว้างใหญ่ ในชั่วพริบตาก็เหลือเพียงกู้ชูหนวนและคนรับใช้ที่ฐานะไม่ได้สูงส่วนหนึ่งเท่านั้น กู้ชูหนวนถอนหายใจลมสกปรกออกมาเฮือกหนึ่ง นางก็รู้ว่าสงครามสนามนี้ไม่ได้สู้ง่ายขนาดนั้น กองกำลังหลักของเผ่าเทียนเฟินไม่ได้น่ากลัวที่น่ากลัวก็คือขั้นสูงสุดระดับหกไม่กี่คนนั้น หัวหน้าเผ่า พวกเราสาบานว่าจะอยู่ร่วมเป็นร่วมตายไปพร้อมกับเผ่าหยกขอรับ สาบานว่าจะอยู่ร่วมเป็นร่วมตายไปพร้อมกับเผ่าหยกขอรับ อย่างไรเสียเผ่าหยกก็มีหลักฐานที่มั่นคงมานับพันปี คิดจะทำลายล้างเผ่าหยกให้สิ้นซากให้พวกเขาฝันไปซะเถอะพวกเจ้าทำตามวิธีการของข้าข้าจะไปกล่าวฝีมือกับอั้นเฮยตาแก่หนังเหนียวนั่น ท่านคนเดียวหรือ คนเดียวก็เพียงพอ กู้ชูหนวนก้าวออกจากห้องประชุมมองดูท้องฟ้าอันมืดมนเพ่งเป้าไปในทิศทางหนึ่งแล้วรีบจากไปอย่างรวดเร็วที่สุด สุดยอดผู้อาวุโสอั้นเฮยช่ำชองวิชาควบคุมฝน นางจำเป็นต้องรีบไปอยู่ต่อหน้าของอันเฮยหยุดเขาไว้ไม่เช่นนั้นฝนที่กัดกร่อนตกลงมาฉาดหนึ่งก็ไม่รู้ว่าเผ่าหยกจะมีคนตายมากมายเพียงใด สุดยอดผู้อาวุโสคนอื่นของเผ่าเทียนเฟิ่นนางไม่กระจ่างแต่เทียบอันเฮยกับอยู่เย่แล้ว นางรู้สึกว่าวิชาควบคุมฝนของอันเฮยน่ากลัวยิ่งกว่า กู้ชูหนวนรีบวิ่งมุ่งไปทางพยับเมฆมืดครึ้มในที่สุดก็ได้เห็นสุดยอดผู้อาวุโสอันเฮยอยู่ไม่ไกลแล้ว เขากำลังรวบรวมพลังรวบรวมเมฆดำเป็นกลุ่มก้อนเข้าด้วยกันปรารถนาที่จะทำให้เกิดพายุฝนขนาดใหญ่ในเผ่าหยกฉาดหนึ่ง ข้างๆเขายังมีผู้อาวุโสของเผ่าหยกหลายคนล้มอยู่ด้วย จิตใจของกู้ชูหนวนตึงเครียดคนยังไม่ถึงแต่เสียงมาถึงก่อนแล้ว ตาเฒ่าท่านกำลังมองหาข้าอยู่หรือข้าอยู่ตรงนี้แน่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าเวินเซาหยีอยู่ไหน จากเสียงของกู้ชูหนวนที่ดังขึ้นอีกทั้งพลังฝ่ามืออีกพลังหนึ่งด้วย สุดยอดผู้อาวุโสอันเฮยแยกพลังฝ่ามือออกไปด้วยสัญชาตญาณเหลือบตาขึ้นเห็นกู้ชูหนวนที่อยู่ไกลเข้ามาใกล้ด้วยความเร็วเป็นที่สุด เนื่องจากการบุกเข้ามาอย่างกระทันหันของนางพายุลมฝนอันบ้าคลั่งที่สุดยอดผู้อาวุโสอันเฮยรวบรวมขึ้นมาเมื่อครู่จึงถูกขัดจังหวะ ในป่ารกร้างชายหนึ่งหญิงหนึ่งคนแก่หนึ่งเด็กหนึ่งยืนประจันหน้ากัน ผู้ชายมีอายุเกินเจ็ดสิบปีแล้วทั่วทั้งร่างกายบนล่างเต็มไปด้วยพลังจิตวิญญาณ ดูไม่ออกว่าจะเป็นคนแก่ง่อมเลยสักนิด หญิงสาววัยกำลังเติบโตงดงามชุดสีแดงทั้งร่างแพรวๆหยาดเยิ้มลมภูเขาพัดผ่านโบกโชยให้เสื้อผ้าของนางส่งเสียงหวิดหวิวออกมาราวกับเป็นเทพนารีแห่งก้าวสวรรค์ลงมาจุติบนโลกเช่นนั้น กู้ชูหนวนยื่นมืออันงดงามอ่อนเยาว์ออกมาจัดผมหน้าม้าที่ถูกลมพัดจนยุ่งเหยิงมุมปากปริเป็นรอยยิ้มอันสดใส แม้ว่าศักยภาพจะแตกต่างกันมากสุดๆแต่บนตัวของนางก็ไม่ได้มีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจใดๆ ตาเฒ่า เจ้าอยากมาชื่นชมทิวทัศน์อันงดงามของเผ่าหยกแค่บอกข้ามาตรงๆสักคำก็ได้แล้ว ทำไมต้องหลบๆซ่อนๆลำบากฝ่าอันตรายนับหมื่นเข้ามาด้วยล่ะ หากว่าพลาดเข้าไปที่ค่ายกลสังหารทำให้ท่านบาดเจ็บ ในใจข้าก็จะต้องรู้สึกผิดแน่ ดวงตาของสุดยอดผู้อาวุโสอันเฮยเย็นชาขึ้นทันทีอำนาจของผู้ที่แข็งแกร่งแผ่ซ่านออกมาทันทีตั้งใจจะกดดันผู้หญิงที่หยิ่งผยองเบื้องหน้านี้ลงไป ทว่านางกลับไม่กระดิกสักนิดยังคงมองไปรอบๆและยิ้มบางๆสุดยอดผู้อาวุโสอันเฮยปล่อยอำนาจความน่าเกรงขามออกมาอย่างต่อเนื่อง คลื่นแล้วคลื่นเล่า นางก็ยังสงบนิ่งราวกับสายลม แม้แต่สุดยอดผู้อาวุโสอันเฮยก็อดไม่ได้ที่จะเลื่อมใสในความกล้าหาญของกู้ชูหนวน อายุยังน้อยก็มีการเรียนรู้วิทยายุทธที่ลึกซึ้งระดับนี้ทั้งยังมีความกล้าไม่หวาดกลัวที่จะเผชิญกับอันตรายอีกซึ่งเป็นที่พบเห็นได้น้อยในคนที่มีอายุน้อยลงมาอีกรุ่นหนึ่ง สมกับที่เป็นหัวหน้าเผ่าของเผ่าหยก ก่อนหน้านี้ข้าประเมินเจ้าต่ำไปแล้ว พูดคุยกันได้พูดคุยกันได้ โดยผิวเผินแล้วดูกู้ชูหนวนสงบนิ่งไม่แยแสเผชิญหน้าด้วยความนิ่งเฉยแต่ในความเป็นจริงกลับถูกกดดันจนแทบจะหมอบลงกับพื้นอย่างอดไม่ได้ เพียงแค่ศักดิ์ศรีของนางได้บังคับให้ร่างกายของตัวนางยื่นอย่างมั่นคงเท่านั้น ศักยภาพของตาเฒ่านี้ช่างน่ากลัวจริงๆจากการที่เขาเก็บอำนาจที่แผ่ออกมาด้านนอกไปกู้ชูหนวนเหมือนได้ยกภูเขาออกจากอกโล่งใจไปเปลาะหนึ่ง ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่มิด เพียงแต่สิ่งที่ทำให้ข้าคาดไม่ถึงคือท่านรู้ตัวตนของข้าได้เร็วขนาดนี้ได้อย่างไรกัน หึ สิ่งนี้ไม่สำคัญที่สำคัญคือเจ้าเป็นหัวหน้าเผ่าของเผ่าหยก เจ้าก็จำเป็นต้องตาย คนที่คิดอยากจะฆ่าข้ามีนับพันหมื่นข้าก็ไม่ได้มีชีวิตอยู่มาถึงตอนนี้แล้วหรือ แต่เท่าท่านคิดจะฆ่าข้ากลัวเพียงแค่ไม่ใช่เรื่องง่ายดายขนาดนั้นเช่นกัน ฐานะหัวหน้าเผ่าของเผ่าหยกสูงศักดิ์มากเพียงใดตามหลักควรจะถูกห้อมล้อมเป็นศูนย์กลางดั่งดาวล้อมเดือนมีคนมากมายคุ้มกันถึงจะถูกแต่สุดยอดผู้อาวุโสอันเฮยได้สังเกตการอย่างทีท่วนหมดแล้วที่ใกล้เคียงไม่มียอดฝีมือระดับสูงใดๆคอยแอบคุ้มกันอยู่เลย ผู้สุดยอดผู้อาวุโสอันเฮยคาดเดาไม่ออกเล็กน้อยแล้ว นางเกิดมาเป็นเด็กที่มีความกล้าหาญไม่หวาดกลัวสิ่งใดมุ่งหน้ามาคนเดียวโดยพลการหรือว่าเบื้องหลังยังมียอดฝีมือที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าเขาแอบคุ้มกันอยู่กันแน่ คนที่แข็งแกร่งกว่าเขาก็มีเพียงระดับเจ็ดแล้ว เขาไม่รู้ว่าเผ่าหยกมียอดฝีมือระดับเจ็ดหรือไม่ ได้ยินมาว่าก่อนหน้านี้สุดยอดผู้อาวุโสของเผ่าหยกหลายท่านช่วยนางผนึกคำสาปโลหิตไว้ทั้งหมดล้วนสละชีพไปแล้วศักยภาพของนางควรจะลดลงไปมากถึงจะถูกต้อง สุดยอดผู้อาวุโสอันเฮยกล่าวคนอื่นฆ่าเจ้าไม่ง่าย แต่ข้าคิดจะฆ่าเจ้ากลับเป็นการกระทำที่ง่ายดายแม้ว่าข้างกายของเจ้าจะมียอดฝีมือคอยคุ้มกันมากมายเพียงใดก็ไม่มีทางหยุดยั้งความจริงที่กำหนดไว้ว่าเจ้าจะต้องตายวันนี้ได้ ข้าให้โอกาสเจ้า มอบมุกมังกรเม็ดที่เจ็ดกับเซ้าหยีออกมาซะบางทีข้าอาจจะไว้ชีวิตเจ้าได้ ไว้ชีวิตข้า ฮ่าฮ่าตาเฒ่าเจ้าน่าจะรู้ว่าที่นี่เป็นอาณาเขตของใครใช่หรือไม่ เมื่อเป็นเช่นนี้งั้นข้าก็จะทำให้เจ้าพิการก่อนแล้วค่อยสอบปากคำเจ้าด้วยการทรมานช้าๆพูดพลางเขาก็ยกฝ่ามือขึ้นคิดจะลงมือ กู้ชูหนวนทุบพินหิมะที่แทบหักเป็นท่อนับไม่ถ้วนทีหนึ่งแล้วโยนไปเบื้องหน้าของสุดยอดผู้อาวุโสอันเฮย ทันทีที่เห็นพินหิมะแตกหักความเดือดดาลของสุดยอดผู้อาวุโสก็พุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องกระบวนท่าในมือก็หยุดลงแล้ว เซ้าหยีอยู่ที่ไหน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพียงแค่หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe ของท่านก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับทางช่องในการทำคลิปใหม่ๆแล้วครับขอบคุณครับ สนับสนุนช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือกด Super Thanks ก็ได้ครับ และสามารถติดตามข่าวสารต่างๆของทางช่องได้ที่ชุมชนของช่อง ออดิโอโนเวล ครับ